ที่ไหนลงตรงนั้นนะครับ
อ้าวถ้างั้นก็จะได้มอบให้แก่คนที่ไม่สู้ใช่ไหมยอดนี่แหละเอานับอีก3
ครับ
ครั้งผมจะได้มอบให้ถ้าไม่มีใครเอา
เมื่อกี้ไม่ใช่แค่ชิ้นเดียวนะให้คืนให้ทั้งหมดนะ 4,999 บาทที่เฮียอยู่ทางมุมนู้นนะครับ
ให้ ทั้งหมดนี้นะครับเอามา
4,999 บาทท่านอาจารย์นะ
ครั้งที่1ครับ
นับครั้งที่หนึ่ง นะ มีใครสู้ไหมครับ
4,999 ครั้งที่
สอง
เอา มีเหรอ4,999 ครั้งที่
สามอนุโมทนาด้วยกันจ้า อีกครั้งหนึ่งจ้า อีกครั้งหนึ่งจ้า เสียใหญ่ใจเกินร้อยนะเสียใหญ่ใจเกินร้อย นี่ VIP แถมกล้วยอีกหนึ่งลูกนะอันนี้ แถมกล้วยอีกหนึ่งลูกท่าน นี่สุดยอดสุดยอดนะกล้วยปลุกเสก ชีวิตมันไม่ได้กล้วยกล้วยนะ ขออนุโมทนานะเอาเก็บไว้นะปั้นเป็นลูกสะกดได้ปั้นสะกด
โอ้ วันหลังเราก็ไปเที่ยวบ้านแดงก็พอจะรู้ว่าอะไรอยู่
หรือว่าจะไปอุดตะกรุดก็ได้นะไปอุดตะกรุดได้เอาละโยมนะครับโยมเหนื่อยกันแล้วนะครับ
อ้าวตอนนี้ก็ จะให้พรเนาะจะให้พรโยม จะแจ้งยอดก่อนแล้วก็เมื่อกี้เรานั่งอยู่มันแรง3737อะไรสักอย่าง นี่ไงที่มันขึ้นอยู่237 337อะไรนี่แหละนี่ครับตัวนี้แหละ
โยม
เป็นตัวเลขของ การเดินทางของเงิน เลข7เดินไปไหนก็ดีโยมเดินทางมานี่ก็ไปทำบุญกลับมานี่
เลขประจำวันที่หนึ่ง
เอาแจ้งยอดนะ237 337นะครับ
โอเคไหมโยมโอเคไหมครับ
ยอด โอเคไหม
เอางวดนี้เอาไหมครับ งวดนี้เอาไหม
237
สาธุนะจดไว้จดไว้นะ
337จบ ยอด
อนุโมทนานะครับเอาละโยมเหนื่อยแล้วนะครับโยมเหนื่อย
เนี่ยแค่นั้นเอง
โอเค
ต่อไปก็จะ ให้พรโยมเนาะ โยมได้ตั้งใจ
โยมมา
กรวดน้ำ
เยี่ยมมีน้ำขวดไหมครับไม่มีน้ำก็น้ำใจเนาะโยมเนาะเหนื่อยกันแล้วเนาะ
รับพร ในใจก็ได้อะไรทุกอย่างมันอยู่ในใจถ้าใจเราไม่สบายใจมันก็นะเราอยู่ที่ใจเราให้สบายใจ
น้ำจิตน้ำใจน้ำพร
ก็อนุโมทนากับโยมที่มา ร่วมบุญในครั้งนี้เนาะไม่ว่าจะ เดินทางไปทางไหน
กลางซียู
สิบทิศ
กลาง
ไม่ว่าจะเดินไปทางน้ำ
กลาง กลาง
ทางอากาศทางบก
กลาง ซียูไปเลยซียูไป
ทางไหนก็ช่าง ขอโยมทั้งหลายจง
ซียูซียู ซียู
คิดสิ่งใด อยากได้สิ่งใด ก็ให้สม อย่างที่คิด อย่างที่ศาลาของเราก็มองไป เราทำอะไรก็เห็นไหมกล้วยกล้วย เห็นกล้วยไหมกล้วยกล้วย ทำอะไรก็ง่ายสบายสบายใจเงินทองอย่าไปซีเรียสกับมัน มันไม่ใช่ของเราหรอก คนที่เก็บคนที่ ตนี ไม่มีคำว่าจะมีตังค์ไม่มีคำว่าจะรวยหรอกมีแต่เป็นผู้ที่ให้อย่างนั้นตังค์อะไรมันไม่ใช่ของเรา ก็ถึงเวลาก็จะได้ทรัพย์จะได้สมบัติเองเพราะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อลำบากทั้งชีวิต เกิดมาเพื่อเขาทดสอบเราว่าเราจะ ผ่านมันไปได้ไหม วันนี้ก็นั่งอยู่เห็นลูกแก้ว วิ่งลงตรงกลาง ลงมากลางศาลาเราหมายความว่าเราทุกคนที่อยู่ในนี้ อะไรที่มันอยู่ในใจมันอยู่ในจิตเราอะที่มัน ไม่สบายใจ มันคับแค้นใจมันไม่โล่งใจตอนนี้ มันหายละ มันหายออกไปหมดละ ลูกแก้ววิ่งมา มาตกที่กลางศาลาพอดีมาตกในบาตรหรือเปล่าน่าจะตกในบาตรของฉันนี่แหละ ตุ้มก็เห็นตัวเลขตัวเลขที่มันขึ้นนี่แหละคุยกันไว้ก่อนแล้วว่ามันเป็นตัวนี้ เอ๊ะอะไรมัน37237อะไรวะเนี่ยคุยมันก็ลงเห็นไหมตัวเลขที่แท้จริง เรารู้เราบอกโยมไว้ก่อนตั้งแต่นู้นแล้วเอ๊ะเลขมันทำไม237 237อะไรในบาทเราเพราะลูกแก้วลงเขามาบอกแล้วว่าเลขตัวนี้ เป็นเลขของการเดินทาง เดินทางของเงิน เลข7เลข3 3อาการอยู่อาศัย ไม่ว่าเราจะไปอยู่กับใครที่ไหนมันก็ปลอดภัยมันอะไรดีหมดที่อยู่อาศัย ดีแล้วเจริญแล้ว อะไรที่มันติดมันขัดมันก็หายแล้วไอ้ที่เราอยู่ในใจลองหลับตาดูให้โยมหลับตา10 วิหลับตา หลับตามองเห็นอะไรไหม เห็นแต่ความมืด เขาเรียกว่าหลับตา นอกเปิดตาใน แล้วก็ถอนหายใจทิ้งไป ไอ้ที่มัน ไม่สบายใจทั้งหลายสิ่งที่เราคิดแล้วมันไม่สมหวังไม่อะไร ก็เกิดจากความ คาดคะเนของเราเองเราคิดเองคำนวณเองอะไรเองมันไม่ไปตามธรรมชาติ ทั้งที่เราทุกคนน่ะ เป็นคนที่มีอยู่แล้ว โยมทุกคนน่ะเป็นคนที่มีอยู่แล้วเป็นคนที่รวยอยู่แล้ว <coughs> ทำไมพระอาจารย์ต้องพูดว่าเราเป็นคนที่มีและรวยอยู่แล้ว หลับตา เราเกิดมามีอะไร เกิดมามี สวนแก้วมังกรเหรอไม่ใช่อ่ะ เกิดมามีรถอ่ะมีบ้านอ่ะไม่ใช่หรอก ทำไมเราได้มาเจอกันอ่ะได้มารวมกัน เพราะมันเป็นวงจรเป็นวัฏจักร ที่เขาให้เรามาเจอกัน เราเคยอยู่ด้วยกันมาเป็นหมู่บ้านที่เราเคยอยู่เคยกิน เคยลำบากด้วยกันเคยสบายด้วยกันเคยเป็นพี่เป็นน้องเคยเป็นเครือญาติกัน ถึงได้มาเจอกันถึงได้มาหากัน กี่จังหวัดนะประเทศไทย70 กว่าจังหวัดไม่ต้องมาเจอกันที่นี่ ไปที่นู่นก็ยังเจอกันอีกมันอะไรกันนักกันหนาเพราะว่า มันเป็นวงจรเป็นวัฏจักรให้เราไปเจอกัน เราได้เจอกัน ในเมื่อเราได้เจอกันแล้วเราก็จงรักษา น้ำใจซึ่งกันและกัน มาวันนี้ มาที่ แห่งเขาสุนโมแห่งนี้ เขาสุนโมแห่งนี้แปลว่าสุแปลว่านอบน้อม สุนโมแปลว่าทอง ทองก็คือ มันไปอยู่ที่ไหนมันก็เป็นทองอ่ะ มันจะเป็นตะกั่วก็ไม่ได้ แต่ถ้าตะกั่วชุบทองอ่ะหรือทาทองอ่ะพูดยังไงประกาศยังไงว่าตัวเองเป็นทองมันก็เป็นตะกั่ววันยังค่ำ เราก็เป็นทองอยู่แล้วเราจะไปกลัวอะไร เราก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะเพราะว่าจะพูดพระสูตรก็พูดไปหมดแล้วไงพระสูตรก็พูดไปหมดแล้ว พูดก็จะไปซ้ำกับพระสูตรอีก ก็อยู่ในพรรษาก็ ปีนี้ ก็คืออยากอยู่นิ่งๆก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปไหนยังไงอะไร ก็ มีเทวดามาบอก เทวดามาบอก เทวดามาก็บอกว่า มันมีไม้ มงคล ที่ทำเป็นวัตถุมงคล มาบอกว่าเราอะทำวัตถุมงคลแต่ละอย่างอะ จนไม่มีใครมาร่วมจะทำบุญละ มีแต่พวกมหาอุดอยู่ยงคงกระพันอะไรเงี้ย มีแต่พวก อะไรเงี้ยบูบูเหนียวเหนียวก็ถามเราจริงๆถ้ามันไม่เหนียวไม่อยู่ยงคงกระพันมันจะรักษาตังค์ได้ยังไง มันจะรักษาสิ่งของแล้วได้ไงเนี่ยคือความ รั้นของเราไงเราก็อยากอยู่ยงคงกระพัน แต่ความอยู่ยงคงกระพันที่เราเข้าใจมันไม่ใช่โยม เราเข้าใจผิดมาตั้งนานเราเพิ่งมารู้เองว่า อะไรที่มันอยู่เหนือ ความอยู่ยงคงกระพัน ก็คือเมตตา เมตตา เป็นไปได้ไงอยู่ยงคงกระพันดีๆบอกว่าอะไรที่สำคัญกว่าอยู่คงยงคงกระพันคือเมตตา ถ้าคนเราเมตตากันแล้วก็ คงไม่มีเรื่องกันคงไม่มีการลักขโมยกัน ก็เลยทำเป็นไม้วัตถุมงคลแต่ก็ตั้งใจนะทำใน พรรษา3 เดือนไตรมาสเอาไปปลูกเสกโอ้ยอย่าให้พูดเลยบินน้ำข้ามทะเล ไปปลูกเสกที่มาเล ไปปลูกเสกที่ อินโด ที่ไป ไม่ใช่ธรรมดาตะกรุดนี่ไม่ใช่ว่าจะเมตตาอย่างเดียวแคล้วคลาดด้วย เพราะเที่ยวบินที่ขึ้นไปอ่ะที่มันตกอะไรนะเครื่องบินมันตกมัน อินโดที่ตก เราขึ้น 3:15 แต่เที่ยวของเราดีเลย เที่ยวคันที่ตกกัน <laughs> ดีเลย ไปถึงก็อยู่เอ้าอะไร คนมาไม่พร้อมอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เขานะ เครื่องมีอะไรไม่รู้เป็นไรเราก็ไม่ได้รู้แต่เขาบอกดีเลยของเราเป็นเที่ยวที่จะไปเราขึ้นมันไม่ได้ขึ้น เราก็เลยถัดมาจาก 3:15 มาเป็น 3:35 แล้วก็ขึ้นได้ประมาณสัก12 นาทีเปล่าเลยนะ ขึ้นไปได้12 นาที เราก็ตามเครื่องของเราก็ออกตามไป ออกตามแต่ เครื่องที่ตกก็คือที่ไปกับเราอะลำที่เราไปดูดิ สกุลธรรมดานี่แหละจริงๆมันน่าจะเป็นเรานะเพราะเที่ยวบินทุกอย่างมันเป็นเราไง แปลกเนาะอยู่ที่ไหนที่ไหนมาไม่รู้กี่ที่จะมาอะไรอย่างงี้ก็งงถือว่าแคล้วคลาดใช้ได้ปลอดภัยอะไรทุกอย่าง เนี่ยก็ตั้งใจทำก็ โยมมาเนาะก็ร่วมให้โยมจะ ให้พรเสร็จแล้วก็ให้โยมเดินมารับวัตถุมงคลจากพระอาจารย์ตรงนี้แล้วก็ เดินออกไปข้างนอกก็ไปอธิษฐานนะเอาผลไม้รากไม้ สักคนละ1 ชิ้นเพราะว่าปลุกเสกแหละ เทวดาอะไรปลุกเสกแล้วกลับไปโยมก็ จะได้ อุดมสมบูรณ์จะได้ ร่างกายแข็งแรงไอ้แก้วที่มันใสได้ใสขึ้นใสอีกใสแล้วใสอีกมันจะได้ ไม่มีอะไรมาบังตา ก็ โยมมีใครมีอะไรไหม อย่าว่าเราพูดนานหรือว่าพูดเยอะนะเพิ่งพูดนะเนี่ยยังไม่ได้พูดอะไรเขาแย่ง <laughs> ทั้งวันไม่ได้พูดเลย พูดไม่ถึง10 นาทีเนี่ยยังบอกว่าอาจารย์ไปคุยนานเพิ่งมาคุย เพราะนั้นเขา คนละอย่างอันนี้เราคุยของเรา เนาะก็ให้โยมตั้งใจ รับพรเนาะ โยมจะได้เดินทางกลับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนยังไงบ้านเราอยู่เงี้ยก็มันก็เป็นบ้านเรา โยมตั้งใจกรวดน้ำรับพร ไม่มีน้ำเราก็กรวดทางใจ อะไรก็ไม่เท่าในใจนี่แหละน้ำใจพลังใจนี่ อ้าวตั้งใจกรวดน้ำนึกถึง ผู้มีพระคุณนึกถึงพ่อนึกถึงแม่ นึกถึงครูบาอาจารย์ นึกถึงผู้ที่เคยช่วยเรา ดูแลเรา เคยช่วยเหลือเรา เรามาครั้งนี้บุญกฐินครั้งนี้ มันเป็นบุญมหาศาล มันเป็นกฐินที่เราไม่ได้นัดหมาย เราไม่ได้จับจอง แต่เราตั้งใจที่จะเลือกมา ไม่มีใครบังคับเรามา กฐินนี่มันเป็นบุญใหญ่มาก ถึงว่าเราจะไม่มีกฐินเอกไม่มีเจ้าภาพใหญ่แต่เราก็มีสายบุญที่ ใจเกินร้อยกว่าเจ้าภาพใหญ่อีก เจ้าภาพใหญ่ ไม่มีไม่เป็นไร เราก็รวมกันคนละบาท2 บาท10 บาท20 บาท30 บาท เงินทุกบาททุกสตางค์ที่นี่มันก็จะเริ่มขึ้นจะได้ทำศาลา จะได้ขึ้นฐานเรื่อยๆไล่จะทำเรื่อยๆไม่หยุดละ เพราะว่า พาโยมเข้ามานั่งที่นี่นานๆโยมก็บอกร้อน ไม่ไหวร้อน เราก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็เราถึงจะทำศาลาให้อยู่นี่แหละ แต่โยมก็ติด โยมติดแบบ ติดสบายไงโยมสบาย มาอยู่ที่นี่ก็เลยร้อนถามว่าเราร้อนไหมเราก็ร้อน แต่เรา อดทน เราต้องอดทนถ้าเราไม่มีความอดทน มันจะทำให้เราเกิดความ ขาดสติเนี่ยก็เหมือนคุยกับโยมเนี่ยโยมนั่งนี่แหละ ให้โยมอดทน โยมบอกจะอดทนไปถึงไหน อ้าวตั้งใจกรวดน้ำรับพร เป็น ภาษาบาลีสืบต่อไป ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติ สาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเม วัสมิจโต สัพเพปุเรนโตสังกปาน จันโท ปรณโส ยะถามณิโช ติระโส ยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวั
วันตรายโย
สุขี
ทีกายุโกภวะ
ภิวา
ทนาสีเรียสเนจัง
โอ ทา
ยิโน จันตารโอ
ธรรม วั
ทันติอายุวันโน สุขัง การินททันติสปัญญาวัฏันโย เวตมัจจรัง
กาเลนะทิ
นังอริเยสุชุโพเต
สุกาทิสุเว
ปัสสนมนาตาสวิปุรา
โหนติ
ติทัง
กินาเย
ตาตาอนุโม ทันติเวยาวั
จัง
กโรติวันเตนะทัง
ทินา
โอนาเตปิปุญญาส
สภาคิโน
สมาเร อัปปริวานาจิตโต ยา
ทะทินัง
มหัมปรังปุญญา
โลกัสมิงปฏิทาหนติปานิ
นันติภวตุสัม
มัง
รังรัง
ขัน
ตุสัพพเทวตาสัพ
พพุทธานุภาเวนัสสันทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน สัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสันทา ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสสัทธา โสติ ภวันตุเต นะโยมต่อไปตั้งใจว่าตามพระอาจารย์สัพเพสัตตา อาเวลาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงอย่ามีเวรมีภัย อย่าจองล้างจองผลาญ ซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชชา จงอย่าพยาบาทอาฆาต อย่าปองร้ายเบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย อนีฆา จงอย่าลำบากกาย อย่าคับแค้นใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงเป็นผู้มีความสุข จงบริหารตน ปกครองตน รักษาตน ให้พ้นจากความทุกข์ เป็นสุขเป็นสุขเถิด อันหนึ่ง ขอให้สถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ จงยืนยงดำรงมั่น เป็นหลักของไทย ปราศจากภัยพิบัติ อุปัทวันตรายทั้งสิ้น ขอให้ประชาชนบนผืนแผ่นดินไทย จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์ จงมั่งมีสีสุข พ้นจากความยากจนเข็ญใจ ปราศจากภัยพิบัติ อุปัทวันตรายทั้งปวงเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆัง เอ นโต โพธิยามูเลสักยานังนันติวัตโน เอ วังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเล ปราทิตปัลลังเกสีเสปทวิโป ทิเสเกสาพพุ อาคาปะโต ปโม ทติสุนัขตัง สุปภาทังสุ ทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุเยทังรัมมจาริ ปทาทินัง วาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมั งปณิทิเต ทินาปทาทินานิกัตตวานรพันตเทปทาทิเนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัต เอวังตวังวิชโย อิชยาสุชยมะอปลาชิตปัลลังเกสีเสปทวิโป อภิเสกเสาพระพุทธานังอังคัปปะ ปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปะ สุทิตา สุขโน สุโมโหโตยสุยิทังพระมจาริสุวทากินัง กัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทา
รายชื่อไปดิเขียนมาให้เขาถูกนะรายชื่อไป โอเค
มโนกัมมังป
แล้วก็ถ่ายรูปโทรศัพท์ไปก็ได้
ณิทิเต
แล้วก็เอานี่มาให้เราเอารายชื่อมาให้เรา
ป ทาทินา
ถ่ายรูปโทรศัพท์ไป
ปทา นานิกัตตวานรพันต
7
เท
2 3 7 2 3 3 7
ป ทาทิเนชยันโตโพธิยา เลสังกยานังนันทิวัต โอเอวังตวังวิชโยโหหิยาสุชยมังอภลาชิตปัญญังเกสีเสปทวิโป อภิเสกเกสัพพุทธานัง อาปัต ปโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปาทาตัง ติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยธังพรัม
กระเป๋าไว้นะ
ติสุปทาทินังกายกัมมัง
เข้าไปใกล้ๆหน่อยครับพี่ อาจารย์เลื่อนเข้าไปใกล้หน่อยแบมือสองมือเลยแบมือสองมือเลยเข้าไปใกล้เลยครับ
กัมมังปทาทินังปทา
เข้าไปใกล้หน่อยเข้าไปใกล้หน่อยครับท่านไม่ต้องเลื่อน
กัมมังปณิทิเต
แบสองมือเลยนะผู้หญิงแบสองมือเลยนะครับ แบสองมือเลยเข้าไปใกล้เลยครับ
ป ทา ปทา
เข้าเลยหนูน้อยแม่เข้ามาเลยเข้ามาข้างนี้เลยครับ
อานิกัตตวานรพัน
ข้างหลังได้ไม่รอมันร้อน
เท ปทาทิเนสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจ
แบสองมือเลยครับแบสองมือแบสองมือแบสองมือ
ยังพลังอรหันตานังจะเต
เข้าเลยครับ
เจนะละคังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธา
ผู้หญิงแบสองมือเลยนะครับแบสองมือเลยนะครับ
ปรัป
ครับเป็น
ปัจเจกานัง
ตะกรุด มงคลทำด้วยไม้นะครับที่พระอาจารย์ตุเล็กท่านแจกวันนี้นะฮะกฐินนะครับแบสองมือเลยนะคุณแม่นะเดินเข้ามาใกล้ๆนิดนึงแบสองมือครับคุณแม่ ครับ